อ่า
เอาไหม
เอาไหมอ่าถามดูส
เอ้ยอิวด
เอาไหม มากินแล้วมากินผลไม้แล้วผลไม้เยอะนะ ผลไม้เยอะนะ อ่าเอาส้มไหมถามถามน้องดูสิ
ส้มส้ม
เอาส้มหรือเปล่า
ส้มไหมเออเอา
อ่า เบอร์แบ่งกันแบ่งปันลูก
เอา อ๋อมันกินมะละกอ
<laughs> อ๋อมันสนใจมะละกอ อ่าอ่า
เอาไหมส้ม
เออเอาไหม สนใจส้มไหม อ่ะ มันกลัวบ่ลูกโอ้ยลงมาแล้วเริ่มลงมาแล้วลูกเออ เริ่มลงมาแล้ว เริ่มลงมาแล้วค่ะ เริ่มลงมาแล้วค่ะ เริ่มลงมาจากโน่นอยู่บนต้นไม้สูงสูง ต้นไม้สูงสูงอ่ะอ่า
แม่
อืม อืม
มันใส่มะละกออร่อยเกิน
อร่อยมะละกอหวานแน่เลย อ้าวตัวเล็กไม่กล้ามาเอาเหรอ ไหนตัวเล็กไหนเอาเดี๋ยวเอาให้แม่สิ เอาเอามะละกอให้แม่สิเดี๋ยวแม่จะไปให้ตัวน้อย ตัวน้อยมัน
ตัวนี้กิน
อืม ไหนตัวน้อยเอาไหม อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อืม อืม อร่อยไหมคะ อ่าตัวเล็กน่าจะไม่ไม่กล้าหนูตัวเล็กมันไม่มา มันมันไม่กล้า ไหนไม่ขอมะละกออีกหน่อยค่ะ
มันกัดอย่างเงี้ยแล้วก็ทิ้ง
อ๋ออ๋อมันเลือกกินไงลูกมันเลือกกินเพราะมันไม่มีใครแย่งมันไงคะ เอาโยนให้ตัวนั้นหน่อยลูกเนอะเนอะเออโยนโอเค
อ้าวค่ะ
น้องมันกลัวเออโยนให้มัน อ๋อเพื่อนมันไล่มันมันเลยมันเลยไม่กล้ามา เดี๋ยวเราต้องเอ่อกระจายนะอย่างแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวตัวได้กินตัวไม่ได้กินอ่ะเริ่มมาแล้วลูกเริ่มมาแล้ว อืมเริ่มมามันกลัวหมาด้วย อืมมันกลัวหมาด้วย
มันอยู่กันยังไงอยู่นะ
อืมอืม
นี่มาแล้ว
เอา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 
มันจับมาได้ไหม
จับไม่ได้ค่ะจับไม่ได้อืมเรานั่งดูได้เดี๋ยวเราจับไม่ได้ อืม อืมอ้าวนั่งนั่งเป็นเพื่อนกันเลยทีนี้
จับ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 
เอ๊นั่งเป็นเพื่อนกันเลย คนกับลิง
มันกัดไหม
เหมือนกันเลย
แล้ว
อืม
มันกลัวไอ้ตัวเนี้ย
อืมอ้าวจะมานั่งตะกร้าไม่ได้เลยไม่ได้นะห่วงเพื่อนไม่ได้นะ จะมานั่งห่วงเพื่อนเลยไม่ได้นะ
ไปแล้ว
เออ <laughs> อ่ะยื่นให้ยื่นยื่นให้ตัวนี้หน่อยลูกตัวนี้ไม่กล้าอ่ะยื่นให้สิมันเอาไหมอ่ะเออเริ่มมาเยอะๆแล้วอ่ะเริ่มมาแล้ว
อือ
เริ่มมาแล้วไอ้โยนให้ตัวข้างหลังหน่อยลูกมันวิ่งมาแล้ว
มะละกอหมดแล้วส้มแทน
เอาส้มก็ได้ค่ะโยนให้น้องหน่อยเออน้องมันก็อยากกินเหมือนกัน มันกลัวเพื่อนกัดอ่ะ ยื่นสิลูกยื่นยื่นให้อ่ะยื่นให้อ่ะเอาไหมโอเคกล้าไหมอ่ะ
ไม่เอา
เริ่มมาเยอะแล้วเริ่มมาเยอะแล้ว <laughs> ไม่กล้าเอาส้มกับพี่อะตอมเหรอ เออเออกลัว อ่ะโยนอึ๊บ อ่า <laughs>
ลิงเสด็จ
ลิงเสด็จเลย อ่ะพี่อะตอมยื่นให้สิ อ๋อเขาจะเอาไอ้นี่
ส้มมะละกอ
บางทีเขามีมารยาทเขาเขาไม่ล้วงนะลูกเราต้องยื่นให้นะ ลิงมันไม่เหมือนกัน ลิงบางตัวไม่เหมือนกันอ๋อเขาอยากได้องุ่นโอเค อืม
ไม่องุ่น
อืมเอาองุ่นไหม
องุ่น
อ่ะ เอาองุ่นไหม โอ้กินอร่อยเลย กินอร่อยเลยอ่ะ ตัวเล็กไม่กล้าไงลูกตัวเล็กบางทีไม่กล้าเข้าใกล้เรา อืมเริ่มลงมาละเริ่มลงมาละ
เย้มันยิ้มด้วย อ่า
มันไม่ได้ยิ้มมันกลัวลูก
อย่างเงี้ยอืม
ก็นั่นแหละมันไม่ได้ยิ้มมันกลัวลูกเออมันไม่เอาส้มลูกมันอยากได้องุ่น
อ่า
อ่า นั่นแหละ บางทีมันไม่อยากได้ส้มไงมันชิมแล้วมันไม่ถูกปากมันมันก็อยากได้อันอื่นมันเห็นอันอื่น
ดีเรื่องมาก
อ่าพี่อะตอมถือให้แม่หน่อยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะเทกระจายให้มันเพราะว่าเดี๋ยวตัว ตัว จะได้กินทุกตัวได้กินด้วยกัน ได้กินทุกตัวเนี่ยเห็นไหมตัวนี้มันก็กลัวเพื่อนไล่มันมันก็ไม่กล้ามากินเห็นไหมเพื่อนเพื่อนจะเริ่มไล่ แล้วก็เทไว้เป็นเขต มันก็จะได้มากินอืม ตัวนั้นไม่ได้กินตัวนี้ไม่ได้กิน เดี๋ยวถ้าเทเป็นเขตมันก็จะได้กินได้กิน
ลิงไม่กินหนูกินเอง
อ่าโอเค อ่ะ กินเลย
อะไรเงี้ย
อ่ามันกลัวไงลูกบ๊ายบายนะ อ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะโอเคบ๊ายบายค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเรามีอะไรเราก็จะได้เอามาฝากลิงอีกนะอืมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่
บ๊ายบาย ลูกสมุน
อ่าลูกสมุนเรา รอบหน้าค่อยว่ากันนะ